ก็ผมจะโดดลงทะเลให้มันรู้แล้วนาสินีรัตนสิทธิ์นะครับซึ่งอาวุโสที่สุดและก็พี่ภัคคินีพี่นันทพรนะพี่โอแรงต่างแล้วคนสุดท้ายมันยืนเป็นล่มไซนู่นน่ะหล่อยิ่งกว่าอะไรนะครับคือนะครับผู้ที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับ1 2 3สวัสดีครับสวัสดีค่ะให้ชื่นใจนะ1 2 3เอาละคราวนี้เรามาอยู่ด้วยกันแล้วแต่ละคนเป็นไง อยู่ในอย่างเมื่อวานนี้เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมโอ้โห นะ ปรากฏว่าเป็นไงตัวครูนี่หันหน้าไปที่ประเภทสอง ไหนเราลองไม่เห็นเอามาฝากเพื่อนเลยบอกลองของฮะ สดใส สุราษฎร์ธานีลุก1 2 3สุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะ หอยใหญ่เริ่มเลยนะสงขลา เธอต้อง มันเป็น เมืองประวัติศาสตร์นะครับ1 2 3นครศรีธรรมราช
เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นองค์ปู่
นานคุณครูอย่าลืมนะครับถ้าอยากสร้อยได้สร้อยสวยๆนะครับสามกษัตริย์ไปที่ไหนนะ นครศรีธรรมราชจะประกาศพระธรรมเกริกไกรดินแดนศรีวิชัยอันยิ่งใหญ่นั่นนะ ลำดับต่อไปนะครับจากอะไรแล้วเมื่อสักครู่นะครับหมดแล้วใช่ไหมเข้าภาคสองหมดเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะครับ ถิ่นแดนที่ พี่ไม่รู้จักเลย 1 2 3ลุก ลุกลุก พระธาตุพนมข้ารำนะ1 2 3นครพนม เยี่ยมนะครับนี่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแม่น้ำโขงไม่เห็นมีปรบมือให้กันบ้างเลยโอ้โห นั่น และละบำบัดสุขภาพมา อ้าวโอ้โหคึกคักเลยฟังขวา บินมาหาเพื่อนมาบินมาหาเพื่อนนะบินมาหาคุณครูนะครับ1 2 3กรุงเทพ ปรบมือเพื่อนหน่อยนะครับ9โรงเรียนอักษรมัด รองเสนาธิการทหารเรือ ผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือประธานในพิธีทั้งหมดตรง
เรียน ท่านรองเสนาธิการทหารเรือ กองทัพเรือ ได้อนุมัติให้กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กองทัพเรือ ประจำปีพุทธศักราช 2558 จำนวน 2 ครั้งอนุรักษ์สามัคคี และนำไปปฏิบัติจนเป็นวิถีในการดำรงชีวิต และที่ 1 ประจำปี 2558 ต่อไปครับ
เรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ทัพเรือภาคที่ 2และกรุงเทพมหานคร
ต่างตั้งแต่ทางเหนือนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือ ลงไปนะครับจนถึงนราธิวาส นะครับกองทัพเรือได้สานะครับกองทัพเรือนี้มาเพื่อให้เยาวชน และน้องๆทั้งหมดนะครับได้มีโอกาสมารวมตัวกันนะครับจากพื้นที่ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันนะครับวัตถุประสงค์จริงๆโดยแท้ก็คือ ต้องการให้น้องๆทั้งหมด มาอยู่รวมกันมารู้จักกัน มาทำกิจกรรมร่วมกันมารู้จักกองทัพเรือรู้จักภารกิจของเรือรู้จักพี่ๆครับแต่สำคัญเนื้อแท้ที่แท้จริงก็คือต้องการให้น้องเป็นหน่วยใหญ่นะครับในพื้นที่สัตหีบนั้นมีกองเรือยุทธการ มีหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน มี
เที่ยวหาข้าศึก แล้วต้องจำ
หาเสื้อเดวี่อยู่นี่ด้วย
เคยมาไหมครับ ครั้งแรกเลยนะครับ
เข้าเลยนะเข้าเลยนะลูก อันนี้จากที่ไหนอันนี้ นครพนมเหรอ ฝากไปหวัดดีผู้ว่าเพื่อนพี่ ผู้ว่าชื่ออะไร ผู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้ได้ไงผู้ว่าปุ๋ย ผู้ว่าปุ๋ย แล้วเจอหน้าผู้ว่านะบอกว่าเจอพี่อ้น โอ้ยพี่อ้นไหนอะพี่อ้นของเรา เข้าใจป่ะ นี่โมโห นี่นครพนมหมดเลยป่ะ ใช่ไหมแล้วนครพนมไม่มีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเลยเหรอ อ๋อนี่ด้วยเหรอทั้งนี้เหรอกี่คนมากี่คน มึงนั่งอยู่ไหมนครพนม มีกันนราธิวาสไหม เอาลง แล้วตรงนี้อ่ะ